นี่คือการออกกำลังกายของพวกเราเครื่องนี้เนี่ยจะช่วยยืดกล้ามเนื้อของพวกเรานะคะ ให้เราแบบว่าขาไม่ตึง หลายคนเนี่ยคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันใช้งานยังไง รอบนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญในการสาธิตให้ดูนะคะทุกคน
น่าเกลียดมาก อันนี้ก็คือมันเป็นเครื่องยืดใช่ไหม
นี่ใช้บ่อย อ่ะ
คุณตาแสวง
อ่ะ
คือวิธีการก็คือเขาจะต้องแบบเออเราต้องหันให้มันถูกทางนะ
ตาแสวง
แล้วเราก็ทำการคัดไม้อย่างเงี้ย มันจะมีสองระดับ เป็นระดับ อันนี้คือระดับแบบ beginner
อ่ะ beginner ก่อน
อันนี้ beginner อันนี้คือระดับสูง
อุ้ยเอา beginner ก่อนละกัน
อ่ะ คนที่แบบว่าเวลาปวดหลังใช่ปะปวดหลังช่วงตรงนี้หรือว่าขามันตึงมากๆไปเล่นกีฬามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบให้เรายืน
อืม
คือเราจะขึ้นไปยืนแบบนี้เลยปุ๊บ แล้วก็ยืนทิ้งไว้ คนปกติอะเวลาถ้าเกิดไม่เคยยืดมาก่อนนะ มันจะยืนไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะตึงแบบตึงเปรี้ยเลยแล้ว วิธีการก็คือเราก็จะสะบัดไปอย่างนี้ <laughs> ดูดูการบริหารคนแก่มาก พอสะบัดแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะทำท่าแบบเหมือนกอดตัวเองอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างงี้ คนที่แบบว่าเวลาปวดแขนปวดขาหรือว่าปวดช่วงแบบด้านหลังอะไรเงี้ยคือหายหมดเลย ตรงคออะไรเงี้ยเอาจัดไป
อยากลองอ่ะ มันเจ็บไหมอ่ะ
ตึงๆฮึบ
ก็ปกติปะ
เฮ้ย
เฉยๆอ่ะ
ระดับระดับระดับสูงระดับสูง พี่โม่มา คนนี้ไม่เคยไม่เคยแน่นอนคนนี้
จะมองอ่ะ
โอ้โห
เป็นไงหลังอ่ะ
ลองลองพี่กิตลองพี่กิตลองพี่กิตมาพี่กิตมา
ตึงตึง ตึงตึงตึง
ดีๆนะ เฮ้ยทำไมพี่กิตโง้งอย่างนั้นอ่ะ
อย่างงงอย่างนี้ตรงตรงตรงเอาแกว่งแขนแกว่งแขนดึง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 
อย่างโง้งเอาตัวตรงตัวตรง เออ
เนื่องจากว่าเคยออกกำลังกายผมเคยยืดเส้นยืดสายมานิดนึงนะฮะ
เอ้ยมีคนหนึ่งพี่ไหม
ครับ
พี่ไม้มา
ไปเพื่อนช่วยจับ
เฮ้ยแม่ลองให้พี่ไม้ลองไอ้นี่ไหมลองระดับสูงไหม
พี่ไม้ลองระดับสูงไหม
มีสูงกว่านี้อีกเหรอ
สูงมีกว่านี้อีกเหรอ
นี่
อ่ะพี่ไม้ลงพี่ไม้ลงก่อนพี่ไม้ลงก่อน
มันไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันนะ
อันนี้คือระดับสูงนะ
ระดับสูง
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยแกว่งแขนไปด้วย แอนตูทำไมนะ
เหมือนจะเบ่ง
เป็นยังไงทำให้ดู
เฮ้ยแสดงว่าเพื่อนเราไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ
อืมโหอันนี้อันนี้อันนี้
ต้องมีคนจับป่ะ
อันนี้สูงจริงไม่ต้องไม่ต้องคือจะไม่ได้ตึงขนาดนั้นอันนี้ถือว่าโอเค
ถือว่าเป็นเครื่องที่เอาไว้ใช้สำหรับการ
แต่มันยืดนะ
ยืด ยืดเส้นยืดสาย
คืออย่างนี้ มันจะรู้สึกตรงนี้
ลองลองกลับด้านยืนดิ
ไม่ได้
เออได้แบบ
ไม่ได้เหรอ
คนละอย่าง
ก็เป็นว่านะคะถ้าใครอยากลองแล้วก็ไปจิ้มที่ตะกร้าดูแล้วกันนะกับเครื่องเล่นอันนี้ไปลองดูนะคะทุกคนเราจะได้แบบยืดเส้นยืดสายยืดขาของเราได้นะคะ